พอมานั่งคิดตอนนี้นะ อ๋อ มันเกิดจากข้างในเราอะ กลไกบางอย่างในการป้องกันตัวของเราเองอะ
อืมคือเราก็จะรู้แล้วว่าลู่ของเราเนี่ย
มันอยู่ตรงไหน
ควรจะต้องวิ่งท่าไหนไม่ไปให้มันผิดเพี้ยนกับตัวเองมากเกินไปอ่ะเพราะส่วนใหญ่มักจะสูญเสียความเป็นตัวเองตอนที่ต้องการยอดจัดๆฉันเกลียดชุ่มฉ่ำมากคือเป็นถึงขั้นนี้พี่คือมันไปถึง
ครับ อืม มันทำให้ฉันเป็นแบบนี้ อย่างเงี้ยเหรอ?
เออหนูรู้สึกว่าแบบฉันเกลียดชุ่มฉ่ำมากฉันไม่อยากทำแล้วเออฉันไม่อยากแตะแล้วฉันไม่อยากทำแล้ว
ไม่อยากแตะงาน มีนะเคยเป็นเหมือนกัน
เคยเป็นเหมือนกัน
เคยเป็นช่วงเวลาที่แบบปัญหามันเยอะมาก แล้วก็แบบมันเกิด มัน มัน อิ มันกระทบกับจิตใจเรามาก
เอามันกระทบกับจิตใจ
ๆอะ จนเรารู้สึกว่าแบบพอเราเห็นน่ะ แล้วเราไม่อยากแตะ ซึ่งพอ พอมานั่งคิดตอนนี้นะ อ๋อ มันเกิดจากข้างในเราอะ สมองเราหรือกลไกบางอย่างในการป้องกันตัวของเราเองอะ
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเรา ทัช กับเรื่องเนี้ย แล้วมันแบบเจ็บ
อืมเป็นความเจ็บปวดบางอย่าง
เป็นความเจ็บปวดภายใน ซึ่งจิตใต้สำนึกมันสั่งเราว่า
ใช่
ถ้าคุณเห็นเรื่องเนี้ยมันจะเจ็บ
อืม
มันก็เลยแบบไม่อยากยุ่ง ไม่อยากแตะ
อืม
ก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่แบบมันทำให้เราเป็นอย่างนั้นแหละ
อืมอืมอืมใช่ซึ่งเวลาอีฟจะ
อา
reset อะไรบางอย่างคำว่า reset ก็คือต้องทำให้มันเกลี้ยงถูกปะ
อืม
คือพยายามแบบทำให้มัน empty แบบ
เคลียร์เลย
เคลียร์เลยเพื่อที่เราจะมองเห็นบางอย่างได้มันให้ได้ชัดขึ้นเขาเรียกอะไรเหมือนยอมถอย step กลับมา
อืม
ไม่ได้
ออกจากตรงนั้นเสีย
ออกจากตรงนั้นออกจากพื้นที่ตรงนั้นก่อน
อา แล้วก็ยืนมองมันไกล ๆ หน่อย
อ่ะยืนมองไกลๆเพื่อที่จะตกผลึกว่าฉันทำอะไรลงไปบ้างกับธุรกิจนี้
อืม อา
และสิ่งที่ฉันมองเห็นในอนาคตที่จะเชื่อมโยงกับจิตข้างในของตัวเราเองเนี่ยมันเป็นไปได้แบบไหนบ้าง
อืม โอเค
เราก็เลยเข้าใจความหมายของคำว่าชุ่มฉ่ำเพิ่มขึ้นว่าเมื่อก่อนนะเราทำด้วยจิตใจที่มันแห้งเหือดนะแห้งเหือดยังไงคือเราไม่ได้มองเรื่องของสิ่งที่เราเป็นอะเขาเรียกอะไรด้วยความที่สัญชาตญาณเราเป็นศิลปินอะเข้าใจ feel ไหมคือเราไม่ได้วาดรูปเพื่อเงิน
อืม อา เข้าใจครับเข้าใจแหละครับ พอคุณเล่าเรื่อง reset ผมก็รู้แล้วแหละว่า
ใช่
ว่าคุณเป็นศิลปินน่ะ <laughs> อา
ใช่เราไม่ได้วาดรูปเพื่อเพื่อความรวยหรือได้เงินแต่เราวาดรูปเพื่อที่จะ
แบบว่าว่า เรามีความสุข
เออที่มันเป็นศิลปะที่ฉันอยากจะถ่ายทอดจิตวิญญาณของฉันไป
อืมอยากทำ อืม
แต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำแบบนั้นเลยอะเราก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึงเกลียดแล้วฉันทำไมฉันถึงไม่ชอบตัวเอง
อืม อืม
ซึ่งพอหลังจากที่เราไปตกผลึกมากขึ้นก็ต้องเขาเรียกเวลากลับจะมา reset แบรนด์นะคะก็ต้องเข้าใจความหมายให้มันลึกซึ้ง
อืม
ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรแล้วสิ่งที่เราอยากจะไปช่วย support ผู้ประกอบการนะเพราะว่าเออแล้วมันมีช่วงช่วงหนึ่งที่เหมือนเราได้เจอผู้ประกอบการที่เขาเหมือนกับสำเร็จถึงที่สุดเป็นพันล้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็สงสัยว่าทำไมสีหน้าเขาอะ
อืม อือฮึ ไม่มีความสุข
แล้วเราแปลกใจพี่เพราะว่ามันคือแบบ
ครับ นี่คือความสำเร็จนี่ นี่คือความรวยที่ทุกคนอยากได้เออ
มันคือสิ่งที่เขาเฝ้าฝันมาตลอดหรือเปล่าในจำนวนเงินที่เขาต้องการมันเป็นสิ่งที่หลายคนฝันนะอะคือมีเงินแบบพันล้านหรืออะไรเงี้ย
ใช่ ฝันไหม ฝันไหม ทุกคนก็ฝันแหละ อยากมี
เออเจ้าของธุรกิจถูกไหมแต่อีฟแค่สงสัยว่าทำไมแบบว่าพี่เขาดูไม่ไม่จอยเลยอะ
ใช่ครับ ก็จิกซอว์บางอย่างมันหายไป
เออพี่เขาดูไม่จอยกับสิ่งที่เขาทำเลยมันก็เลยทำให้อีฟเข้าใจแล้วว่าการที่มีอยู่ของชุ่มฉ่ำเนี่ยมันเป็นไปเพื่ออะไรมันเป็นไปเพื่อทำให้เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาได้มองเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นและทำบางอย่างที่เขาอาจจะไม่เห็นตัวเองเนี่ยสะท้อนให้มันฉ่ำมากขึ้นคือทำจิตให้เขาชุ่มฉ่ำเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้โอเคเริ่มที่จะเจอจุดคอนเน็ก
อืม ครับ อืม โอเค อืม ครับ โอเค งั้นน่าจะต้องไป หมายความว่าหลังจากเนี้ยมันนอกจากที่จะแบบเป็น branding ของตัวเองแล้ว ที่ว่าคุณต้องชัดเจนแบบไหนเนี่ย มันก็คือเรื่องของการที่คุณจะพาเขาไปเจอตัวเองด้วยใช่ไหม
อืมอืม
ความสุขของตัวเขาว่ามันคืออะไรกันแน่
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางคนน่ะส่วนใหญ่ที่เจ้าของธุรกิจที่แบบว่าแบบอมทุกข์ช้ำคือมันคือการที่แบบว่าเหมือนสื่อสารไปผิดทางด้วยหนึ่งถูกปะเพราะว่าความไม่เข้าใจตัวเองเพื่อไปเอาใจใครบางคน
อืมอืม ใช่ครับ
อ่ะหรือว่าปัญหาอะไรที่ต้องรับผิดชอบมากมายแล้วเหมือนแก้ไม่ได้เพราะว่าปัญหามันรุมเร้าจิตมันไม่นิ่งนึกออกปะ
ใช่ครับ มันเป็น ผมไม่ต้องนึกออกหรอก เพราะนึกถึงตัวเองอยู่เมื่อก่อนนะ <laughs>
พอจิตมันไม่นิ่งมันก็จะเอ่อเลือกที่จะแก้ปัญหา
อืม
โดยที่แบบเอ่อเป็นความสุขชั่วคราว
ใช่ครับ
อ่ะอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้
ใช่ครับ ก็
reset ช่ำ
มันต้องบอกว่ายังไงดี โดยส่วนใหญ่แหละ คนทำธุรกิจเขาจะมองกำไรแหละ ถูกไหม ยอดขายใดๆแล้วเราก็จะตั้งเป้าหมายเป็นตัวเลขกันว่าแบบ
อืม อ่าใช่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 
เฮ้ย ฉันจะต้องล้านหนึ่ง ฉันจะต้องไปสิบล้านเออฉันต้อง
นั่นมันคือการตลาดอืม
สิบ ล้าน ฉันจะต้องไป ร้อย ล้าน นี่คือเป้าชีวิตฉัน ฉันจะต้องไปพันล้าน
อืม
แต่พี่มาเอ๊ะ
อืม
ตอนที่มันแบบล้านอะ หลายล้านอะ
อืม
แล้วพี่ก็นั่ง เราทำอะไรอยู่วะ เราผ่านเนินแบบ เฮ้ย เราต้องทำแสนหนึ่งให้ได้ เพื่ออะไรบางอย่าง
อืม
ทำได้แล้ว เราก็ไปต่อ ห้าแสน ที่ทำเพื่ออะไรบางอย่าง ไปล้านหนึ่งดิ challenge ตัวเอง
อืม
เนี่ยขึ้นมาทุกลูกเลยภูเขาอะ แต่ว่าระหว่างทางคืออะไรอะ
ใช่ <laughs> คืออะไรจริง
คืออะไรวะแล้วเอาคุณไม่ได้แวะดูอะไรแบบ นึกออกไหม คนเรามันควรแบบ ระหว่างที่เดินทางไปอะ
ๆใช่
มันควรจะต้องแบบมีความสุขกับ
สุนทรีบางอย่าง
สิ่งที่เราทำ ไอ้การที่แบบตอนที่เราแม่งมีรายได้หลักหมื่นอะ แล้วเลี้ยงปลาทองทำสวนอยู่ที่บ้าน เรายังมี ยังรู้สึกว่าแบบ
ยังมีความสุขมากกว่า
เออ
อันเนี้ยเลย
เรายังรู้สึกว่าแม่งสุนทรีกว่าเลย กูยังแบบ
เออ
เฮ้ย กูใช้เวลาง่ายๆ โง่ๆกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้คืออะไรวะ
ใช่ไหม
หาเงินแบบเป็นล้านเลย แต่ว่าต้นไม้ยังไม่มีเวลาไปขุดดินทำอะไรมันเลยอะแค่ทุกวันนี้แหละสั่งซื้อมาหน่อย
จริง
จ้างคนทำสวนหน่อย แล้วก็ดู ดูเปล่าวะ เดินผ่านเฉยๆ เนี่ยมันคนเราบางทีมัน มันถ้าเกิดเนี่ยพี่ถึงบอกว่าเขายอมไหมที่จะแบบเข้าใจว่าเขาอยู่ณจุดไหน
อ่า
บางทีมันมองไม่เห็น
อืมมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นครับ แล้วมันก็จะเหนื่อย
เออ
อย่างที่บอกว่ามองเป้าแค่เงิน สุดท้ายเขาจะต้องไปแข่งกับคนนั้นคนนี้แต่ว่าข้างในอ่ะมันไม่มีความสุข
มันแห้งเหือด อืม ใช่
เออ มันจะมีความสุขตอนที่ว่า กูถึงแล้ว
อืม
กูถึงล้านหนึ่งแล้วเฮ้ยกูไปสามล้านแล้วคำถามคือแล้วไงต่อไปเนินต่อไปเหรอ
เออ
ไปเนินต่อไปแล้วสำเร็จแล้วดีใจกับใครใครดีใจกับคุณดีใจกับตัวเองเหมือนแม่งเหมือนคนดูหนังคนเดียวอ่ะแล้วหันไปข้างๆแล้วไม่มีไม่มีเพื่อน
อืม อืม
ไม่มีคนที่บอกเฮ้ยสนุกเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ย
คือชีวิตมันไม่ใช่แบบแค่นั้นน่ะ
เออมันมีอีกมิติอื่น
แต่เราจะมักจะไปตกผลึกได้ตอนที่เราถึงถึงยอดขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วแต่ก็มีบางคนนะบอกว่าอย่างน้อยมันยังไปถึงไง อย่างน้อยยังดีนะที่ไปถึงแล้วแบบไปตกผลึกได้ตอนนั้นต้องแลก
แต่ก็ต้องแลกไงอืมต้องแลกอืม
ต้องแลกครับบางคนมันก็ไปไม่ถึงแล้วก็ตกผลึกไม่ได้ด้วยเออแต่มันแลกมาด้วยความแบบความทุ่มเททำแบบทุกลมหายใจต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคนที่จะทำอะไรแบบสำเร็จบางอย่างมันต้องทำแบบขนาดนั้น
อืม ก็จริง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือการสร้างแบรนด์ก็เหมือนกันมันเหมือนกับว่าถ้าเราเจอจุดสมดุลที่เรามีความสุขไปด้วย
อืม ใช่ครับ
กับเรื่องของการทำงานกับเรื่องของการส่งต่อความสุขอีฟว่ามันจะลดความทุกข์ตรงนั้นนะได้น้อยลงลดแกปของมันนะเออถูกปะ
อา ใช่ๆๆมันมันห่างกันมากตอนนี้มันมันเริ่มใกล้ขึ้นใกล้ลงใกล้ขึ้นความเร็ว
เออใช่ตอนแรก ใช่เพราะว่าการที่แบบว่าเราโฟกัสเป็นตัวเงินอะมันคือ marketing เนาะมันคือการตลาดที่แบบว่าฉันต้องทำยังไงก็ได้สร้างโอกาสทางการขายให้ฉันได้เงินแบบฉ่ำมากขึ้น
อืม
แต่ branding มันคือการที่โอเคเราก็ยังเป็นตัวของเราเองนะ
อา
อ่าที่มีความสุขแล้วฉันก็จะไปทำคุณค่าอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้น
ครับ ใช่
คือ
ใช่ๆ
มุ่งที่การสร้างเหตุแล้วเดี๋ยวอีผลนะมันก็จะตามมา
มาเองนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเข้าใจเลยที่เขาบอกว่าตั้งเป้าได้อย่าแต่อย่าคาดหวังเออเราก็บอกเราก็คิดคัดค้านในใจว่าตั้งเป้าแล้วมึงไม่คาดหวังแล้วมึงตั้งเป้าทำไมวะ
เออ
เอออะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงๆมันคือเรื่องนี้แหละคือตั้งเป้าไว้แล้วเราก็เน้นทำเหตุให้มันเกิดขึ้น
ใช่เน้นทางสร้างเหตุ
แล้วแล้วเดี๋ยวผลมันก็จะตามมาเอง
ผลมันก็จะตามมา
เออผลมันจะตามมาเอง
อืมเจ้าของธุรกิจหลายคนอ่ะจะแบบเครียดฉ่ำจริงนะคือเราก็แค่ไม่เข้าใจเฉยๆว่าเออทำไมจะต้องมันพูดว่าไม่เข้าใจก็ไม่ได้เพราะเข้าใจว่าแต่ว่าเหมือนพอดำเนินไปถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วมันจะต้องยังไงต่อ
อืม
จะจัดการบริหารความสุขยังไงอ่ะในเมื่อฉันก็ต้องแบกหลายสิ่งมากแบบมือเป็นแบบ
ยังไงเออ ใช่ครับถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องครับแล้วคุณอีว่าไง
มือ สำหรับสำหรับอีฟใช่ไหมคืออีฟก็รู้สึกว่าการที่เขาเข้าใจเรื่องแบรนด์เข้าใจความเป็นตัวเองเนี่ยมันจะไปช่วยเวทน้ำหนักความทุกข์นั้นนะให้มันเบาลง
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะไปโฟกัสแค่ไอ้ตัวยอดขายก็เลยอย่างที่บอกว่าถ้าเหตุมันได้เหตุมันสอดคล้องกับจิตวิญญาณข้างในอ่ะพี่
ครับ อา
ยังไงคือเราก็จะรู้แล้วว่าลู่ของเราเนี่ย
มันอยู่ตรงไหน
ควรจะต้องวิ่งท่าไหนไม่ไปแบบบิดให้มันผิดเพี้ยนกับตัวเองมากเกินไปอ่ะ
ครับ อืม
อืมเพราะส่วนใหญ่มักจะสูญเสียความเป็นตัวเองตอนที่ต้องการยอดจัดๆมันจะเหมือนยอมทำทุกท่า
อืม ยอมทำทุกทาง
ยอมทำทุกทาง
ยอมขายวิญญาณ
ยอมไม่ได้
<laughs>
ใช่
เออ
แล้วมันจะทำให้เหมือนแบบบางคนก็อาจจะไปก๊อปคนนั้นคนนี้จนสูญเสียความเป็นตัวเองหรืออะไรก็ตามแต่
ใช่ ใช่ครับแต่ทุกวันนี้เราก็โดนก๊อปแบบเราไม่สูญเสียความเป็นตัวเองนะแต่เขาเอาความเป็นตัวเราไปก๊อปไปเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นก็เป็นปัญหาที่แต่ละคนก็ต้องแก้โจทย์ของตัวเองแหละ
อืม นี่ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ยากนะแล้วมันก็ทำให้เราแบบ
มันถึงการโดนก๊อปใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเราก็
เออ
enlight ว่าก็ต้องขอบคุณใครบางคนก็ได้คุยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ต่อให้เราทำยังไงก็แล้วแต่ มันก็มีคนก๊อปเราอยู่ดีแหละ
ถ้าไม่มีคนกอบเราแปลว่าเราของเรายังไม่ดีพอไง
ใช่ของเราไม่ดีแสดงว่าของเราดีอะนะเขาถึงก๊อปเราเพราะฉะนั้นประเด็นแล้ว
อืม ของเราดีอืม
ต่อให้เขาก๊อปเราไปยังไงเราก็ยังเป็นเราครับ เขาก็ไม่ใช่อยู่ดีอืม
ใช่ใช่ อีว่าทัศนคติของคนที่สร้างแบรนด์มาถึงจุดที่สำเร็จแล้วอะต่อให้แบบว่าร้านข้างๆมันจะก๊อปเราทุกอย่างอะ
อา
เขาจะมีทัศนคติว่าเขาจะมองว่าตัวเขาก็จะพัฒนาของเขาต่อไปแล้วก็เข้าใจโลกตามความจริงว่า
ใช่ๆ ถูกต้องครับ มันก็ก๊อปกันอยู่แล้วก๊อปอยู่แล้ว
ก็ในเมื่อของดีมันก็ต้องก๊อปแต่ถ้าคนไม่ยอมรับความจริงจะเกิดแบบความแค้นเนี่ย
อา
อีนี่มาก๊อปเราแบบวันๆจะไปหมกมุ่น
แค้นฝังหุ่นเลยอาหมกมุ่น
ว่าแบบมันทำท่าไหนแล้วมันมันไม่กลายเป็นว่าแทนที่เราจะก้าวเข้ามาข้างหน้า
ก้าวไม่ผ่าน
ถอยหลังอีก
เออถอยหลัง
เราคู่แข่งก็กลายเป็นว่า
ใช่ครับก็กลายเป็นของจริงไปเลย
ก๊อปแล้วดันดีดีกว่าด้วย
เออ กลายเป็นของจริงไปเลย
กลายเป็นของจริงไปเลย
เออ
เออพอมัวไปโฟกัสผิดจุด
อืมๆ
อืม
อะ
ค่ะ
ก็โอเคนะ แล้วก็แสดงว่าแบรนด์เราดีอะนะ เขาถึงได้ก๊อบเรานะ
อ้าวมันเป็นธรรมดา
แน่นอนแน่นอน
ที่หนึ่งมันก็ต้องมีคนอยาก
เออ ใช่ไหม ที่หนึ่งก็ต้อง
อืม
มีใครก็อยากเป็นที่ หนึ่งทั้งนั้นอะนะ
อืม
อาแล้วหลังจากนี้อะจะยังไง?
คือพอมันเป็นคำว่าโอกาสอะแปลว่าเราจะเหมือนฟังเสียงลูกค้าช่ำว่าเขาอยากจะให้เราทำอะไรอยากจะได้ยินอะไรแล้วเราก็จะไปเริ่มโฟกัส
อืม อา อืม
marketing เมื่อก่อนโฟกัส marketing จริงนะคือถึงแม้จะเรียกว่าชุ่มฉ่ำ
อา อืม
branding โฟกัส marketing ก็คือเหมือนไปดูว่าคนส่วนใหญ่เขา present แบบไหนนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะทำให้ขายได้เพราะว่าเราเน้นเน้นตัว content ที่แบบว่าสร้างยอดขายเน้นคอนเทนต์แบบยิง
อา
ad อะไรแบบนี้ค่ะแต่ไม่ได้สนใจเรื่องการสร้างแบรนด์เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรสิ่งที่เราอินหรือว่าการเชื่อมโยง
อืม โอเค
ตัวเราขนาดนั้น
อืมคือ
นึกออกใช่ไหม
นึกออกครับ เพราะ Branding อะ
อืม
มันไม่ได้เห็นผลวันนี้ไง
เออ
ถูกเปล่า มันคือค่อย
ใช่
ๆ สร้างแข็งแรงแต่แม่งจะอยู่ตลอดไป
ใช่แต่เราเรา ใช่แต่เราแค่มองว่ามันคือโอกาสพื้นที่เฉยเราก็คือจะสร้างคลิปวิดีโอเราเนี่ยเฉพาะคอนเทนต์ที่ใช้ยิง
อืม
ad เท่านั้น <laughs> แต่เราเราจะไม่ค่อยสนใจว่าแบบต้องออกมาพูดอะไรมากมายเพราะว่ายังหาจุดอินไม่ได้
อาใช่ ๆ ๆ อ๋อ โอเค
พอจะให้อีฟมานั่งพูดแต่เรื่องทฤษฎีการสร้างแบรนด์เนี่ยคือให้แนะนำอ่ะคือพูดได้แต่ถ้าจะให้พูดแบบเป็นล่ำเป็นสันแบบจริงจังเพื่อสร้างแบรนด์เนี่ยคือไม่สามารถฝืนตัวเองได้ฉะนั้นมันเลยต้องหาจุดเชื่อมโยงไงอะไรที่เราคืออินกับในสิ่งสิ่งนี้เราก็เลยค้นพบแล้วว่าเออพอเราไปเห็นเคสที่เกิดขึ้นจริงในเจ้าของกิจการที่เขาถึงแม้จะประสบความสำเร็จฉ่ำแต่สีหน้าคือแบบไม่ได้นะ
อืม อืม ครับ อา โอเค นั่นไม่มีความสุข มีเงินแต่ไม่มีความสุข
ไม่เอาไม่ชอบเออเออใช่ใช่คำนี้แหละใช่
อ้าวเหรอไม่ใช่คำนี้ใช่เปล่า มีเงินแต่ไม่มีความสุข
มีเงินแต่ไม่มีความสุขคืออีฟแค่รู้สึกว่าเราไม่สามารถอยู่เฉยๆได้แล้วอะคือในเมื่อแบบว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะทำให้คนเขากระตุกจิตอะไรเรื่องของภายในบางอย่าง
อืม อื
ที่เขาต้องกลับมาค้นพบ
ม นี่ mission คุณเลยนะเนี่ย
นี่คือ vision อีฟ
นี่คือ mission ของเขานะครับ ไหนขออีกทีครับ mission เขาว่าอะไรนะเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ
กระตุกจิต กระตุกจิต
กระตุกจิต
กระตุกจิต
อืม
เพื่อให้กลับมาอยู่ในลู่ทางที่มันใช่มากขึ้นและส่ง message ที่มันดีอะส่งต่อในวงกว้างในกลุ่มลูกค้าของเขามากขึ้นอย่างไนกี้ใช่ไหมคือเขายังสนับสนุนให้คนแบบ
อืม โอเค
just do it ลงมือทำ
อืม
ซึ่งอีฟคิดว่าถ้าเจ้าของกิจการค้นพบ message ของเขาตรงเนี้ย
อือฮึ
เขาก็จะรู้สึกว่าทำอย่างใจฟูมากขึ้นเพราะว่าสินค้ามันไม่ได้ขายแค่สินค้าแหละแต่มันคือการขายยกระดับชีวิตคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้จริง
อืม นั่นหมายความว่า <sighs> หน้าที่ของชุ่มฉ่ำคือกระตุกจิตแหละ
หน้าที่ของชุ่มฉ่ำอย่างเงี้ยแหละ
โอเค
ใช่ กระตุกจิตอ่าเหมือนเราสมมติว่าทำ
กระตุกกลับมา คุณเกิดมาเพื่ออะไร
ใช่
คุณอยากทำอะไรให้โลกใบนี้
อ่าให้มันชัดขึ้น
ถูกไหม เอา message เนี้ยส่งต่อไปเพื่อให้
ใช่
Impact ในวงกว้างขึ้น
ใช่เป็นคุณค่าที่ขยายต่อไปได้มากขึ้นเราต้องสอดคล้องกับจิตวิญญาณ
นะฮะ อานี่ นี่คือเข้าสู่ทฤษฎีของ Pygmalion นะครับ เริ่มต้นที่ตัวเรา
ใช่เริ่มต้นที่ตัวเรา
และเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา
ใช่ค่ะ
ทำให้คนรอบข้างเราเห็น แล้วก็
ใช่
Impact ไปสู่วงกว้างในระดับ่สังคมประเทศ
ใช อืม
และสู่ระดับโลก
เพราะว่าเอ่อมันปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่คุณจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้คุณต้องทำสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับกลุ่มคนบางกลุ่มเขาเป็นที่ยอมรับก่อน
อืม อืม ครับ
ยิ่งคุณค่านั้นมันเข้าไปอยู่ในใจเขาได้มากเท่าไหร่อ่ะนั่นแปลว่าความหมายของแบรนด์อ่ะก็จะยิ่งหนาแน่นขึ้น
อืม อา
ศรัทธาก็จะยิ่งเกิด
ครับ
มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเจ้าของธุรกิจอ่ะก็ต้องเริ่มจากตรงนี้
อืม
อืมฉะนั้นชุ่มฉ่ำอ่ะก็จะเวทน้ำหนักมากขึ้นเมื่อก่อนอาจจะพูดแต่เรื่องของทฤษฎีในการ
ทำคอนเทนต์ยังไงให้ปัง
ทำคอนเทนต์เล่าเรื่อง
อา
เรื่องแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็จะเวทเรื่องของ
อืม
mindfulness เนี่ยเข้ามาเสริมด้วย
อา
ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าครึ่งๆนะเพราะว่าเพราะว่าถ้าจิตใจไม่ชุ่มฉ่ำจิตใจไม่ใสก็จะมองเห็นอะไรเนี่ยไม่ชัด
อืมครึ่ง ๆ เลยนะ ครึ่ง ๆเลย ไม่ชัด อืม จับมือหน่อยได้เปล่า? <laughs>
<laughs> เห็นด้วยนะ
อาเห็นด้วยครับเห็นด้วยเลย
จริงค่ะ ใช่ไหมเออแต่ว่าทฤษฎีก็ต้องเอามาประกอบกันด้วย
อืม อา ใช่ครับ
ในการวิเคราะห์
ก็เรียกว่าทฤษฎีเป็น <tsk> เป็นตัวยืนทำยืนเออ
เป็นตัวยืนใช่แต่รากฐานที่ใช่ใจอืม
เป็นตัวยืน รากฐานมาใน มาจากใจเรา
ถ้าใจไม่ใส่แก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้
อืม
แบรนด์ก็ไม่ชัดไปต่อก็ยากเล่าเรื่องก็งงอีก
เออจริง
เออ
ๆ แล้วต้องบอกว่านี่แหละที่เขาเรียกว่า Work Life Balance นะครับ ไม่ใช่การทำงาน หนึ่ง วันแล้วหยุดแม่ง หก วัน แล้วเรียกบอกว่า Work Life Balance นี่คุณเข้าใจผิด Work Life Balance เนี่ยคือแบบนี้ คือคุณมีความสุขไปในระหว่างที่คุณทำเออ
อืม คุณทำอืม
ในระหว่างที่คุณทำ คุณใช้ชีวิตไป ทำงานไป และคุณมีความสุขไปกับมัน
อืมก็ต้องออกแบบในสิ่งที่มันสอดคล้องกับข้างในของเรา
อา
เราสร้างแบรนด์มันถึงจะยั่งยืน
ใช่ครับใช่ครับ
อืมฉะนั้นหาแบบหาจุดของตัวเองให้เจอ
อืม
อืมเนี่ยคือชุ่มฉ่ำที่จะเป็นต่อไปในอนาคต
ยอดเยี่ยมครับ
ได้
ยอดเยี่ยมครับ
ได้เนาะ
อืม ได้ครับ
เวทน้ำหนักมากขึ้น
ซึ่ง ซึ่งจริง ๆ ถามว่าจะมีคนเข้าใจไหม มี
แต่มีคนที่ไม่เข้าใจไหมมี
และมีคนมีแน่นอน
ยอมรับไหม
ยอมรับโอเค
ยอมรับ
คนที่ไม่เข้าใจก็มีแน่นอนบอกมึงพูดเรื่องอะไร
มี
กูอยากได้เงินก่อน
มีมันเกิดขึ้นแล้วเออหมายถึงมันเกิดขึ้นแล้วหมายถึงว่าคนที่แบบหิวเงินฉ่ำอ่ะ
มีอยู่แล้ว อา มีเกิดขึ้นแล้วด้วย ใช่ ๆ
คืออีฟรู้สึกว่าก็ก็แล้วสามารถเลือกเลือกเส้นทางของตัวเองได้แต่เมื่อคุณเจอจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเข้าใจ
ก็แล้วแต่เลือกได้เลือกได้ครับไม่ผิด เดี๋ยวก็มาเองอะเดี๋ยวก็เข้าใจเองอะ
ใช่ไหม
ไปให้ถึงจุดนั้นก่อน
ไปถึงจุดนั้นก่อน
ไปให้ถึงจุดนั้นก่อนนะครับ
เราไปถึงจุดนั้นก่อน
แล้วเดี๋ยวคุณจะ enlight ว่า อืม การที่เราเอารางวัลเสียบหลังไว้แล้วผูกไว้ ห้อยไว้ข้างหน้าเนี่ย
เออ
แล้วเราก็วิ่งตามมันไม่ถึงสักที
เออ
แม่งเหนื่อย
เออ
แม่งเหนื่อยนะครับ จริง ๆ แล้วมันแค่หาบางอย่างให้เจอ
แล้วเขาจะรู้ว่าเงินไม่ใช่
ไม่ใช่ทุกอย่างเออ
everything <laughs> ใช่แต่ทุกอย่างต้องใช้เงิน
แต่ทุกอย่างต้องใช้เงินนะ ใช่ <chuckles>
คือไม่ได้แบบปฏิเสธคือยังไงเงินก็คือสร้างความสุขให้กับเราได้
<chuckles> อา ครับ ใช่ๆ
อืม
แล้วอันเนี้ยจะเป็นเหตุผลจริง ๆ ของคำว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง ไม่ใช่ข้ออ้างที่ไปพูดว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง ซื้อความสุขไม่ได้
อืม
คุณต้องคิดให้ดีว่ามันเป็นเหตุผลจริง ๆ หรือมันเป็นแค่ข้ออ้างให้คุณไม่ลงมือทำอะไรบางอย่างเออ
อืม
นะครับ
เพราะเงินก็สำคัญ
สำคัญ เงินก็สำคัญครับ
สำคัญจ้า
นะครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่อยากได้เงิน
อามีหลายคนที่เขาแบบมีความสุขนะ เขาทำ Branding แต่เขาไม่ได้ทำ Marketing ก็มี
มี
เออ แล้วก็มีปัญหาด้วย ประสบปัญหากับการทำยังไงให้คนที่ชอบฉันซื้อของฉันสักทีเออเนี่ย
อ่ะ ใช่ มันจะเป็น มันเป็นอะไรที่คุณต้องเวทน้ำหนักไงคะคือนี่ก็เคยอยู่ในจุดที่แบบว่าเคยเห็นว่าอะไรที่มันมีชื่อเสียงมาก
อาๆ อืม
บางคนมีชื่อเสียงฉ่ำมากแต่ว่าจำนวนเงินคือ
อืม จำนวนเงินคือไม่ได้คือไม่มีลูกค้า convert ไม่ได้เออ
คือไม่ได้ ไม่มีลูกค้าอ่ะแล้วพอบางเจ้าของธุรกิจบางคนอีก ยอดคือฉ่ำมาก แต่จำนวนคนศรัทธาแบบนี้
อา อ้อ ใช่ ถูกต้องครับ
อ่ะคือฉะนั้นมันเลยต้องเวทน้ำหนักกันในการทำงานระหว่าง
อืม
branding กับ marketing มันต้องไปคู่กัน
เออถ้ามันเป็น
คือคุณจะมา branding ฉ่ำ แต่คุณไม่ได้คิดเรื่องการโมเดลธุรกิจที่หาเงินเนี่ย
ใช่ ล แล้วคุณจะเอาอะไรกินใช่เปล่า <laughs> เออคุณจะเอาอะไรกิน
เอาอะไรกินค่ะ อันนั้นก็คือไม่ได้แบบเปิดบริษัทเพื่อทำธุรกิจ
อา แล้วเป็นมูลนิธิ เป็นมูลนิธิ
เป็นมูลนิธิไปอ่ะก็ควรจะเป็นแบบนั้น
เมื่อก่อน เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมก็ชอบพูดว่า Indy Trader ไม่ใช่มูลนิธิครับก็ต้องธ
ธุรกิจก็คือธุรุกิจ
รกิจมันคือธุรกิจครับคือการทำธุรกิจ
อืม
และทุกวันนี้ก็คือการทำธุรกิจครับ
ใช่
แต่เป็นการทำธุรกิจแบบมีความสุข
อ่า ใช่
มีความสุข มี balance มี คุณเข้ามาคุณก็จะมาสัมผัสความสุขแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็เราก็จะรับคนที่อยากจะได้ความสุขด้วยในการเทรดเข้ามาด้วยกัน
อืม อืม
อยู่ด้วยกัน
เพราะธุรกิจมันคือการแลกเปลี่ยน
อา มันคือการแลกเปลี่ยนครับมันคือการ
มันคือการแลกเปลี่ยน
Give and Get
ใช่มันคือการ ใช่
อา Give and Get
แต่ถ้ามูลนิธิก็จะมองแบบเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญคือต้อง
ครับ
define ตัวเองให้ชัดด้วย
อา ใช
ว่าเราทำอะไร
่ๆครับ
ถ้าเราทำธุรกิจเราชัดเจนกับมันก็ ก็ใช้ได้
อืม โอเค
ค่ะ
มีอะไรฝากถึงเพื่อน ๆ ไหม รายการนี้อะ
อ่ะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่ แล้วก็กำลังติดปัญหาว่า เอ๊ะ ฉันควรจะทำยังไงดีให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันสื่อสารได้ชัดเจนขึ้น
อืม
ก็อาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองดีๆว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับตัวเราเองเนี่ยมาก็นานแล้วเนาะ แต่
เรารู้จักตัวเองหรือยัง?
เรารู้จักตัวเองหรือยัง
อา
คือรู้จักในตัวเองในระดับที่แบบไม่ใช่แค่เปลือก แต่ต้องรู้จักไปถึงดีฟข้างในอะ
โลกภายในของเรา
อ่ะโลกภายในของเราเรารู้จักมันแค่ไหน
โลกภายในของเรา
คือเพราะว่าสิ่งที่เราภาพลักษณ์ที่เราสะท้อนออกมาค่ะ มันก็สะท้อน
เกิดจากโลกภายในของเรา
โลกภายในของเรา ความนิ่งของเรา
ครับ อืม
ว่าเราชัดเจนไหมกับสิ่งที่เราทำ
อืม
มันใช่สิ่งที่เราอยากทำจริงหรือว่าเป็นสิ่งที่เราแค่รับจากคนอื่นเข้ามา แล้วเขาบอกเราให้เราทำ ถ้าเรารับเข้ามาแล้วเขาบอกเราให้เราทำอะ ทำไปได้เราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่า
มันไม่ใช่ตัวเอง
มันไม่ใช่ตัวเอง มันไม่ใช่ทาง
ครับ แล้วมันก็จะเหนื่อย
อันเนี้ย ความยั่งยืนก็จะไม่เกิด
นะ อืม
ฉะนั้นแก่นรากฐานของการสร้างแบรนด์ค่ะ คือกลับมาให้ชัดเจนก่อนว่าคุณคือใคร
ครับ
คุณต้องการจะไปที่ไหน เรายึดเกาะตรงนั้นแหละเป็นตัวที่จะพาให้เราไปถึงฝั่ง
อืม อ่าโอเคก็วันนี้ขอบคุณน้องอีฟมากเลยนะครับเอ่อช่วงหนึ่งที่เรา rebrand เปลี่ยนโลโก้นะครับทำ
ค่ะ
ซี ไอ ใหม่ทั้งหมดนะครับภาพลักษณ์แล้วมันก็ต้องบอกว่ามันก็พุ่งขึ้นมาครับมันพุ่งขึ้นมาครับเพราะมันเกิดจากตัวตนที่ชัดขึ้นและการตัดสินใจวันนั้นก็ทำให้
อืม
Indy Trader เขาเรียกว่าเป็น S curve ขึ้นมาอีกอีกรอบหนึ่งนะครับแต่สำหรับวันนี้เราก็ไม่ต้องย้อนแล้วฮะเราจะบอกแค่ว่าผมบอกแค่ว่าแค่นั่งคุยกันเนี่ยวันนี้คุ้มแล้วนะฮะแล้วก็ผมก็สามารถที่จะ
อืม
S curve branding ของผมไปต่อได้แล้วนะครับจากการที่เรานั่งคุยกันแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนที่ได้ฟังก็จะได้ประโยชน์ไปอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็นะครับรายการครั้งต่อไปก็จะมีแขกรับเชิญที่แบบแบบเนี้ยนะฮะ specialist แบบเนี้ยนะครับแล้วก็ตกผลึกผ่านอะไรมาแบบมากมายนะฮะแบบนี้มาให้ประโยชน์กับทุกๆคนให้คุณค่ากับทุกๆคนอีกนะครับวันนี้ขอบคุณน้องอีฟนะครับที่มาให้คุณค่าให้ประโยชน์นะฮะให้พี่ตกผลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับในการทำ branding นะฮะอ่าโอเคก็มอบของขวัญให้นะครับ
อืมจริงเหรอ ขอบคุณนะคะ
อ่าเพราะในนี้ไม่มีเงินนะครับเพราะว่าเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดแล้วนะ
ไม่ใช่ <laughs> ยังสำคัญอุยู่
แต่ว่าคุณเปิดมาค ณจะพบกับความสุขนะฮะขอบคุณน้องอีฟมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับรายการ
ขอบคุณพี่เบียร์มากเหมือนกัน
INDY SOCIETY นะครับ by Indy Trader Identity Trading ค้นพบสไตล์การเทรดที่เป็นคุณครับและสำหรับใครที่ชอบรายการแบบนี้นะครับแล้วก็อยากให้มีอีกเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกนะครับมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้นะครับหรือจะอยากจะติดต่อคุณอีฟแบบไหนช่องทางไหนยังไงทักมาได้เลยนะครับ